Unfold Unleash your true investment potential.
เริ่มต้นปีใหม่หลายๆคนก็อาจเริ่มทำ checklist เป้าหมายของตัวเองว่าอยากทำอะไรให้สำเร็จบ้าง ถ้าฮอตฮิตสำหรับคุณสาวๆ ก็คงเป็นเรื่องของการตั้งเป้าลดน้ำหนักนะคะ คุณหนุ่มๆ ก็อาจจะตั้งเป้าเรื่องของการเก็บออม ซื้อรถเรียนต่อหรือแต่งงาน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด New Year Resolution Plan ของคุณผู้ฟังมีเรื่องการลงทุนบ้างหรือยังคะ วางแผนการเงินยังไงไม่ให้ล่มระหว่างทาง พบคำตอบใน UNFOLD Podcast วันนี้คุณอยู่กับโรส ธริสาชัยสุนทรโยธิน และคุณกิติวัฒน์พลจันทร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนการเงิน สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณกิติวัฒน์
สวัสดีปีใหม่ครับคุณโรส
ค่ะ เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมก็ว่าได้ที่เราต้องมาตั้งเป้าหมายว่าปีนี้จะทำอะไรกันบ้าง
ครับผมแต่ก่อนจะตั้ง New Year Resolution ของปีนี้นะครับผมคราวนี้เนี่ย Last Year Resolution ครับทำกันครบไหมเพราะประโยคที่ว่านะครับหนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหกเนี่ยตอนเด็กๆเราก็รู้สึกว่ามันคงมีแต่ในนิทานใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่พอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเพิ่งรู้ว่าหนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหกก็อยู่ในชีวิตจริงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็อาจทำให้เราชะล่าใจได้ว่าเรามีเวลาตั้งหนึ่งปีเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบหรอกนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยทำ New Year Resolution ที่ตั้งไว้ไม่ครบก็เป็นไปได้ครับ
ถ้าเกิดทำไม่ครบแบบนี้เนี่ยมันพอมีทางแก้ไขอะไรไหมคะ
ไม่ยากนะครับผมมองว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่วางแผนไว้แต่ทำได้ไม่ครบอาจจะเป็นเพราะหลายๆเหตุผลนะครับแตกต่างกันไปในต่างประเทศเนี่ยเขามีการทำวิจัยเลยนะครับคุณโรสว่าเขาพบว่าคนส่วนใหญ่ครับที่ตั้งปณิธานปีใหม่เนี่ยมักจะล้มเหลวหรือยกเลิกนะครับไม่ทำเลยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและส่วนใหญ่เนี่ยจะตัดสินใจล้มเลิกภายในเดือนมกราคมจนกระทั่งมันมีวันเฉลิมฉลองการละทิ้งปณิธานปีใหม่นะครับในวันที่สิบเจ็ดมกราคมของทุกปีนะครับหรือที่เรียกกันว่า
อืม
This New Year Resolution ครับแต่ว่าทางแก้จะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ติดตามฟังกันต่อครับเราจะได้ไม่ต้องไปร่วมงานเฉลิมฉลองที่ว่าครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วหาก plan ไว้แล้วไม่ได้ทำหรือทำไม่สำเร็จแล้วก็ล้มเลิกไปเนี่ย เราจะจัดการยังไงดีคะคุณกิติวัฒน์
ถ้าทำไม่สำเร็จนะครับขอให้รู้ว่า you never walk alone ครับแต่ทางที่มีคนไปเยอะเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ทางที่ถูกต้องหรือทางที่ดีก็ได้นะครับ
<laughs> อืม จริงค่ะ
ตรงนี้แค่จะบอกว่ามีคนหลายคนที่ทำไม่สำเร็จหรือล้มเลิกไประหว่างทางแต่เราครับอย่าล้มเลิกความพยายามนะครับเรามาเริ่มตั้งต้นกันใหม่และอยากให้เริ่มต้นที่ทำไมหรือว่า start with why ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่คนเนี่ยกำลังให้ความสนใจกันมากในปัจจุบันการเริ่มต้นที่ทำไมนะครับสำหรับการทำ
ค่ะ
New Year Resolution นั้นเป็นการพยายามหาเหตุผลครับว่าเราเนี่ยตั้ง New Year Resolution ไปทำไมนะครับเราอาจจะอยากมีเหมือนเพื่อนหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเนี้ยมันมีความสำคัญกับชีวิตของเราจริงๆครับ
ค่ะ วันนี้เลยอยากชวนคุณกิติวัฒน์คุยเรื่องของการทำ New Year Resolution เรื่องของการวางแผนการเงินว่า เราต้องวางแผนยังไงให้บรรลุเป้าหมายค่ะ
การวางแผนการเงินนะครับ จริงๆหลายคนเนี่ยมักจะเริ่มที่การตั้งเป้าหมายเป็นอันดับแรก แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ ผมคิดว่าเราเนี่ยควรจะกลับมาที่การ empathy ตนเองก่อนนะครับ empathy ทางการเงินของเรานะครับ เข้าใจตนเองก่อน
ค่ะ
โดยการที่เราเก็บข้อมูลของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลทางการเงินนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆ ตลอดจนวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินของเราเองครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยทราบสถานะทางการเงินของตนเอง เพื่อให้ทราบปัญหาหรือ pain point ของเราครับนั่นก็คือการเริ่มต้นที่ทำไมหรือว่า start with why นั่นแหละครับ
ค่ะ ดิฉันเห็นด้วยกับที่คุณกิติวัฒน์ว่านะคะ แล้วเมื่อเรารู้แล้วว่า why ของเราคืออะไร เราต้องทำอย่างไรกันต่อคะ
คราวนี้พอเราทราบแล้วเราค่อยคิดหาวิธีการครับว่าแล้วเราจะทำยังไงดีครับให้ตอบโจทย์ปัญหาของเราให้ได้นะครับ ซึ่งการวางแผนการเงินเนี่ยก็จะมีกระบวนการง่ายๆนะครับ โดยคราวนี้แหละจะเริ่มจากการตั้งเป้าหมายนะครับ เพื่อตอบโจทย์ก่อนซึ่งเราเนี่ยสามารถนำหลัก สมาร์ท นะครับมาใช้นะครับในการตั้ง New Year Resolution ได้นะครับ โดย S มาจาก Specific คือต้องชัดเจนนะครับ
อือฮึ
M คือ Measurable ครับ ต้องวัดผลได้ครับว่าเป้าหมายนั้นสำเร็จหรือไม่นะครับ
ค่ะ
A ก็คือ Achievable คือเราต้องรู้ว่าเป้าหมายนี้สามารถทำสำเร็จได้นะครับ
ค่ะ
และก็ R นะครับคือ Reasonable คือสมเหตุสมผลเหมาะสมกับตัวเรานะครับ และข้อสุดท้ายคือ T นะครับก็คือ Time Bound นั่นคือกำหนดระยะเวลาชัดเจนครับ จากนั้นนะครับค่อยดูว่าจะต้องใช้การวางแผนทางการเงินเรื่องไหนนะครับ
ค่ะ
ให้เหมาะสมเช่น
อืม
อาจจะต้องใช้วางแผนการลงทุน อาจต้องใช้วางแผนการประกันภัยเป็นต้นครับ
อืม
สุดท้ายเราค่อยมาดูว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรครับ ที่ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ เช่น อาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์การการเงินนะครับ เช่น กองทุนรวม ประกันชีวิต ประกันสุขภาพเป็นต้นครับ แล้วก็อย่าลืมการ tracking ด้วยนะครับ
อืม แล้วการ tracking ที่คุณกิติวัฒน์พูดถึงอยู่เนี่ยค่ะ มันมีขั้นตอนอย่างไรคะ
ในบางครั้งนะครับ การวางแผนไว้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะคิดวางแผนไว้อย่างดีที่สุดแล้ว แต่ก็อาจมีสิ่งที่เข้ามากระทบกับแผนของเราได้นะครับผม
อืม ค่ะ
ซึ่งการ track เนี่ย หรือว่าการติดตามนะครับ จะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยยังคง on track คืออยู่ในแผนที่วางไว้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเรา off track ไปแล้วนะครับ หรือว่าเราออกจากเส้นทางที่วางแผนไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในการ track เป้าหมายนะครับ ก็แนะนำว่าเราควรซอยเป้าหมายใหญ่นะครับ ให้เป็นเป้าหมายย่อยๆนะครับ
อืม
แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยก็ยังคงนำไปสู่เส้นทางในการบรรลุเป้าหมายใหญ่ได้นะครับ แล้วก็ให้แบ่งช่วงเวลานะครับในการติดตามเนี่ยออกเป็นช่วงย่อยๆ
อือฮึ
ซึ่งข้อดีคือนอกจากจะช่วยให้เรารู้ว่าเรายัง on track อยู่หรือเปล่านะครับ ยังเป็นการสร้างความสำเร็จนะครับ สร้างชัยชนะเล็กๆ หรือ small win ของเราไปเรื่อยๆครับ
อืม
ซึ่งอันนี้จะเป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กับตนเองได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ
อ๋อ จริงด้วยล่ะค่ะ แล้วการเขียน New Year Resolution เนี่ยมีกฎอะไรบ้างไหมคะ
ครับผม
เช่น ไม่วางแผนเกินตัว ไม่วางแผนอะไรที่นานเกินไป หรือแผนที่เป็นไปไม่ได้
จริงๆผมก็ไปดูเรื่องนี้นะครับ ก็มีหลายบทความที่เขียนถึงเรื่องนี้ มีงานวิจัยด้วยนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรที่ตายตัวขนาดนั้น แต่ที่คุณโรสยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ผมว่าเป็นคำแนะนำในการตั้ง
อืม
New Year Resolution ที่ดีมากเลยครับ
อืม
ผมเชื่อว่าตลอดเส้นทางเพื่อให้ไปสู่เส้นชัยในการทำ New Year Resolution ของเราเนี่ยมันมีอุปสรรครออยู่มากมายเลยครับ ดังนั้นนะครับ
อืม
ถ้าสมมุติจะต้องเลือกกฎที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากจะเน้นเรื่องของการ ให้เวลานะครับในการเข้าใจตนเองเพื่อหา why ของเราให้ได้ครับแล้วค่อยตั้งนะครับ New Year Resolution เพราะเชื่อว่าถ้ามันสำคัญมากจริงๆนะครับเราก็จะพยายามหาวิธีการแล้วก็หาเครื่องไม้เครื่องมือครับที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ยอมแพ้ไม่ล้มเลิกไปซะก่อนแล้วก็สามารถทำความตั้งใจของเราได้สำเร็จตลอดรอดฝั่งครับ
อืม อืมเห็นด้วยกับคุณกิติวัฒน์เลยค่ะ สุดท้ายก็อยากให้คุณกิติวัฒน์ช่วยฝากข้อความถึงหลายๆท่านที่ยังไม่ได้วางแผน
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการเงินสักนิดนึงค่ะ
ครับก็มีหลายคนนะครับที่รู้ว่าแผนการเงินมันสำคัญนะแต่ก็มีคนจำนวนมากครับที่คิดว่ามันยังไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนมันยังไม่ถึงเวลาหรอกนะครับตอนนี้เนี่ยขอใช้เงินให้มีความสุขกับปัจจุบันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวใกล้ๆค่อยมาคิดค่อยมาวางแผนก็ได้ถึงเวลานั้นครับเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็จะกลายเป็นทั้งเรื่องที่สำคัญและเร่งด่วนคราวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยในการปฏิบัติตามแผนการเงินให้บรรลุเป้าหมายครับมักจะต้องการใช้เวลาซะด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำตั้งแต่วันนี้ครับเพื่อให้เรื่องเหล่านี้ในที่สุดก็เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมครับแต่ไม่ต้องกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นครับเรื่องที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือมันมีประโยคนึงนะครับที่ผมได้ยินมาจากการฟังพอดแคสต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่า the bad news is that time fly but the good news is that you are the pilot
อืม
เพราะฉะนั้นครับในเมื่อเราเป็นนักบินใช่ไหมครับที่สามารถขับเคลื่อนเวลาได้ด้วยตนเองนะครับหวังว่าปีหน้านะครับเราคงไม่ต้องมานั่งบ่นเสียดายกันว่ายังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะครับหนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงๆ
ค่ะ นั่นเป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณคุณกิติวัฒน์ที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะคะ
ยินดีมากครับผม
ค่ะ การวางแผนตั้งเป้าเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเป็นเรื่องที่ดี เรื่องเงินยิ่งเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ควรมองข้ามกันนะคะ ปีที่แล้วล้มเกไปไม่เป็นไรค่ะ ปีนี้เรามาพยายามกันใหม่ หลังจากจบคลิปนี้หวังว่าผู้ฟังคงหยิบปากกากระดาษขึ้นมาวางแผนการเงินกันนะคะ หากตรงไหนที่มีคำถามหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุน ทุกท่านสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ ทีมงานจะตอบกลับทุกข้อสงสัยให้นะคะ พบกับ UNFOLD Podcast ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ